หน่อยน้องเพชรมาแล้วน้องพลอยมาแล้ว
เมื่อคืนเร็วเศร้าเลย
พลอย พลอย
ไม่ไม่ แก้มก้น
อย่ากวนพลอย เปิดแอร์ยังเนี่ย
เป็นพ่อพ่อ
พ่ออย่ากวนพลอยพ่อ
อย่าทำพลอย
อย่าทำพลอย
อืออือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูหนูไปขึ้นเวทีกับพ่อไหมคะ
ไม่
ไปไประเบียบไหม
ไม่
ไปกับแม่ไหม
ไม่
เอา
กับแม่ก็ไม่ไปเหรอ
ไม่ไปไป
ไปกับ
ไม่ไปค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
ไปลำไหม
ค่ะด้วยสิ
ไม่ไม่เคยเลย
ไปไปลำไหม
ไม่ไปล
เอาไม่ไปลำ จะเป็นอะไรถ้าไม่เป็นหมอล
เป็นหมอค่ะ
ำหมออะไร หมออย่างคือสิ
ออกมาแม่ปิ้น ไหนอ่ะกินเข้าไปแล้วเหรอ
ำมากิน ไฟกลัว
อืม
ไฟกลัวพ่อ
พลอยกลัวพ่อ พลอยกลัวพลอยกลัวพ่อ
มาคนพ่อกอไก่ ไม่
ไม่รักพ่อเหรอ
ไม่รักพ่อ
เอา
เอา ทำไมไม่รักพ่อ ทำไมไม่รักพ่อ
ไปไปละ
ทำไมไม่รักพ่อ
มาละค่ะค่ะค่ะ นะคะ
พ่อกับกวน อุ้ยใครมาเนี่ยมาอีกแล้ว
เสียงใครมาอีก
เสียง
มาอีกแล้ว
เสียงใคร
พี่พี่
พี่มา
นี่นี่นี่ลายลาย
สวัสดีจ้าก่อน สวัสดีค่ะก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแบบนักเลง
เมื่อบ่ายคือ
ว้าว
มาฝั่งนี้ค่ะ
บ่ายคือสอสอเนี่ย
มาหาแม่ค่ะ
เขิน
ทำไมใส่ชุดไม่เหมือนกันอ่ะ
โอ้ยเสียงเลย
มาดูที่
ไปให้พี่ดูหน่อยไป
เพชร เพชร น้องเพชร
ถ้าเปลี่ยนขึ้นประมาทจะดู
น้องเพชรมานี่
รักแม่แอนไหมคะ
ไม่
หนูรักใครบ้างล่ะคะ
ไม่ไม่ไม่
หนูเล่นน้ำไหมคะ
ดูดูกัน
หนูไปเซเว่นไหมคะ
นี่คน
ไรลูก มันไม่ใช่รองเท้า
ขาเฟสไฟ
มันไม่ใช่รองเท้า
ไฟรองเท้า
มันเป็นเซอร์สมบูรณ์
มันไม่ใช่รองเท้า เอามานี่ มันเป็นที่จับกระทะไม่ใช่เหรอ
มันเป็นที่รองแผ่นความร้อน มานี่เร็วมานี่
มานี่มานี่ อยากอายเราเขินเหรอ
มันคือแผ่นรองอันนี้
ลองเครื่องรีดผมเหรอ